ไอ้เหี้ย
อาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ชักเหนื่อยซะแล้ว
เดี๋ยว
โห
กูขออนุญาตหนวดกูออกอะไรเหี้ยแดกหนวด
สองตัวแล้ว
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนไอ้ไก่ทอง
กี่คนอ่ะ
สามคนนี่ไปด้วย
สาม
เฮ้ยมึงเคยได้ยินนี่ป่ะ
ครับ
หนึ่งคนหัวหาย
ใช่
สองคนเพื่อนตาย
ครับ
สี่คนกลับบ้านสบายดี มึงเอาไปคนหนึ่ง
ใครแล้วพอแล้วภาระหรือเปล่า
กูให้อีกคนหนึ่งมึงจะคิดเป็นอะไรของกูอ่ะ
อาจารย์จะไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปกูไม่ได้กูมีของกูให้มึงไป
ไหนอ่ะ
เอาไป ไม่เปลืองข้าวไม่เปลืองน้ำเปลืองถ่านอย่างเดียว
นี่
ให้ทาน
แล้วมึงเอามาไอ้เทพจะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ของอดิเทพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเอาของเล่นไอ้เทพนะ
ของฟ้ารุ่งเขา
เหรอ
ของอดิเทพแมคโคร
ไอ้เหี้ยโตจนเลียตูดหมาไม่ถึงแล้วเล่น
หมาเลียตูดไม่ถึง
เออ
พูดเป็นมืออมเด็กพวกมึงเนี่ย
เด็กอมมือ
เออผัดกันอมไปเลยไหม
จะลึ่ง
มันก็สนุกมั้งไงเนี่ย
เออ
อาจารย์มีอื่นให้เพื่อนผมไหมครับเร็วๆ
มีเยอะ
ครับผมจะได้ เอา ปล่อยปล่อยปล่อยเลยไอ้เหี้ยมันให้ตาย
เยอะจังเลยกูไม่รู้ว่าไหนจริงอะไรของเล่นเลย
กูแทบช็อกเลยไปเรื่อยหาของ อย่านอนเสมือนไอ้เวร
ไอ้ปราบจระเข้มึง
แล้วกลับบ้านมึงขนกลับไปด้วยนะไปเล่นบ้านมึง
มึงไปปราบจระเข้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลามึงเจอจระเข้เนี่ย มึงดำน้ำไปมึงพูดในน้ำได้ไหม
พูดไม่ได้ครับ
อ่ามึงเอาของดีกูไป
เดี๋ยวสำลัก
อมไว้ใต้ลิ้นและดำน้ำลงไป
เฮ้ย
จริงมั้งเนี่ย
ว่านว่าน
จริง
ว่านเจ็บ
แล้วมึงจะพูดใต้น้ำได้
แล้วมันอึดไหม
อึด
อมมันจะลิ้นอึดไหม
เออ
เม็ดเดียวอยู่อึด มึงหมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันดำน้ำอึดไหม
ว่าน
น้ำอึด
ว่านยาว่านยา
อ้าว
เออ
วานยาวพิเศษอมไว้ใต้ลิ้นแล้ว
ครับ
เอาไว้ใต้ลิ้นนะอย่าเอาออกมานอกลิ้นนะ
อมดิอมเลยลอง อมก่อน
ฮะ
ทดสอบมัน
ไอ้ที่หมายนี่ก็ยุส่งเลย เอออาจารย์ครับ
อ่ะ
ถ้าปีกเป็นกาขาได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ทีละครึ่ง
ต้องเอาหมดนี่แหละ
โอ้โหถ้าอย่างเงี้ยผมอมไม่ได้แต่ว่ามีคนอมได้
ใครอ่ะ
ใคร
พ่อมึงไง เนี่ยพ่ออมได้
เฮ้ยเป็นหมอดูปะเนี่ย
ทำไม
พ่ออาจารย์อมได้จริง
พ่อเป็นตุ๊ดเหรอ
อมยาเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ดีๆที่
อ่าอันนี้ไปอันนี้ไป
อะไรอ่ะ
เอาติดตัวไป
ทำไมอ่ะไปไหมอ่ะ
อ้าวมึงดูศักยภาพ แป๊บแป๊บ
ไม่ซ้อมก่อน
ทำไมไปเป่าเรียกพ่อมึงเหรอ
ระหว่างการเดินทางเผื่อไปเจอสนามบอล
ครับ ครับ
เขากำลังแข่งบอล
ฮะ
เอานี่ไปเป่าข้างสนาม
ฮะ
ไปเชียร์เขาก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย นี่กูจะไปป่าไปแค่นี่กูจะไปแวะเชียร์บอลกันเลย
อ่า
เอาของที่ปราบจระเข้ได้สิครับอาจารย์
อาปา
ก่อนจะลาขอห้ามสัญญากันหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ทั่วโมนา มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว ถ้าไม่ได้วาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพในการแสดง พวกเราทีมงานสอนรามเพชรขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ลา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 ก่อนจะขอลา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 เพชรขอลา เพลงอะไรขอลาก่อนจ้า สมาร์ทว่า ขอบคุณครับ
สำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาทำการแสดงนะครับจากทีมงาน สอนรามน้ำเพชรนะครับกราบขอบคุณสำหรับตระกูลหนองปุ้งนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวให้ใครมานำผ้าป่าไปด้วยนะครับนะครับเดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัยโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ